สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันทุกวันพุธนะเรามีนัดกัน 6 โมงตรงกับเล่าเท่าที่จำได้หายไป 2-3 อาทิตย์ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะงานวุ่นเหลือเกินและคอนเทนต์เนี้ยมันก็ยากเย็นเหลือเกินกว่าจะนึกเรื่องออกมาแต่ละเรื่องนะที่พวกแกถามเข้ามาวันนี้มาแล้วอย่าลืมไปดูกัน อ้าวเดินทางมาถึง EP ที่ 34 แล้วนะจ๊ะสำหรับเล่าเท่าที่จำได้นะตามคอนเซปต์รายการชื่อเดิมใจเดิมคนเดิมแบบนี้นะจะเล่าเฉพาะเรื่องที่จำได้เรื่องไหนจำไม่ได้รายละเอียดเยอะๆข้ามเด้อจ้าเอาล่ะก็อย่าลืมข้ามมาถึงตรงนี้กดไลค์กดแชร์เจ๊ดำก่อนนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First YouTube Jdumofficial อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะอ้าววันนี้ไปกันแบบรวดเร็วไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคนแรกอภิชาติทรัพย์งามขอเรื่องดาวิดชิโนล่าหน่อยครับเจ๊โอ้โหดาวิดชิโนล่าเป็นนักฟุตบอลทีมชาติฝรั่งเศสที่เจ๊ดำชอบ1คนนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นแต่ว่าดูแล้วมันก็เพลิดเพลินคือเขาเป็นปีกที่เล่นได้ทั้งสองเท้าทั้งซ้ายทั้งขวานะเล่นได้หมดปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็มีความแข็งแกร่งเป็นปีกในแบบฉบับเขาเรียกอะไรในยุคนั้นนะยุค 90 นะถือว่าเป็นปีกรุ่นใหม่เพราะปีกยุคนั้นนะมันจะมีแต่ความเร็วแล้วก็วิ่งแข่งแทงทะลุไปข้างหน้าแล้วก็หักข้อเปิดเข้ามาแต่ชิโนล่าคือคนที่เล่นแล้วสวยงามมีสภาพร่างกายที่ดีหน้าตาหล่อเหลาแล้วก็ไปกับบอลได้ดียิงบอลได้ดีทั้งสองเท้าเราจะเห็นประตูจากชิโนล่าเนี่ยยิงขวาก็คมยิงซ้ายก็คมแล้วก็ทักษะดีตามสไตล์นักเตะฝรั่งเศสนะเริ่มอาชีพในฝรั่งเศสแต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากและหนึ่งจุดด่างในชีวิตของเขาคือการเขาเรียกอะไรเป็นแพะรับบาปกันแล้วกันในการที่ทำให้ทีมชาติฝรั่งเศสอดไปเล่นฟุตบอลโลกปี 94 อ่ะที่สหรัฐอเมริกาไม่ได้ไปนะฝรั่งเศสปีนั้นเพราะไปแพ้ในนัดสุดท้ายนะคือไอเกมนั้นรู้สึกว่าจะลงมาท้ายเกมแล้วเขาไม่ยอมเก็บบอลไว้กับตัวจะพาเลี้ยงไปหรืออะไรสักอย่างไม่ยอมส่งให้เอริกคันโตนาหรือไงเนี่ยจะได้ว่าคุ้นๆประมาณนี้แล้วก็ถูกตัดบอลไปได้แล้วบัลแกเรียก็โต้กลับมายิงประตูได้ทำให้ฝรั่งเศสตกรอบคัดเลือกก็โดนแฟนในประเทศตัวเองขู่ฆ่าเจอเชราอูริเย่ผู้ล่วงลับที่เป็นกุนซือฝรั่งเศสตอนนั้นเนี่ยจิกตีออกสื่อเจ้าตัวเลยต้องย้ายจากฝรั่งเศสมาเล่นในอังกฤษแล้วก็มาเล่นอยู่กับนิวคาสเซิลก็โชว์ฟอร์มได้ดีประมาณหนึ่งแต่ไปเตะตาท็อตแนมฮอตสเปอร์ทำให้ย้ายมาเก่งสุดๆที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เคยได้นักเตะยอดเยี่ยม PFA ด้วยแล้วก็พาสเปอร์เป็นแชมป์ลีกคัพด้วยในปีนั้นรู้สึกจะ 98 99เลยแถวๆนี้แหละนะปีใกล้ๆกับเทรเบิลแชมป์น่าจะปีเดียวกันกับเทรเบิลแชมป์ยูไนเต็ดเลยแหละนะแล้วก็โดดเด่นมากที่สเปอร์แฟนก็รักเขามากนะสุดท้ายก็ย้ายไปอยู่วิลล่ากับเอเวอร์ตันแล้วก็เลิกเล่นไปเท่าที่เจ๊ดำจำได้ประมาณนี้นะเจ้าตัวมีจุดเด่นอย่างที่เจ๊ดำบอกไปแข็งแกร่งไปกับบอลได้ดียิงบอลได้ดีนั่นเลยทำให้เขากลายเป็นขวัญใจแฟนบอลทุกทีมที่เขาไปเล่นด้วยนะนี่คือความทรงจำเกี่ยวกับดาวิดชิโนล่าอีกหนึ่งจุดที่สำคัญคือหล่อมากเซอร์บอสอยากให้เจ๊ดำเล่าเรื่องนักเตะคู่บุญของโค้ชแต่ละคนหน่อยครับโอ้โหคือจริงนักเตะคู่บุญของโค้ชเนี่ยมันก็แล้วแต่โค้ชแต่ละคนที่เขาจะใช้งานด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยเท่าที่นึกออกตอนนี้โชเซ่มูรินโญ่เขาจะต้องมีริคาโดคาวาโยไปทุกทีมนะตั้งแต่ปอร์โตเชลซีตอนไป มาดริดก็ยืมตัวไป แต่ถ้านับจริงๆกับเชลซีเนี่ยเจ๊ดำมองว่าดีเดีย ดร็อกบานี่คือคู่บุญเลย คือคนที่เขาอยากได้มากแล้วโรมันอับราโมวิชก็ดึงมาให้เขาจนได้นะสำหรับนักเตะคู่บุญของมูรินโญ่ถ้าเป็นเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่เจ๊ดำนึกออกก็จะมีชาบี มีอิเนสตามีเมสซี่ถ้าเป็นยุคของกับซิตี้นี่ก็จะเป็นเควินเดบรอยที่เจ้าตัวชอบเหลือเกินนะกับการให้ลงเล่นนะสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะเยอร์เกน คล็อปถ้าคู่บุญในยุคปัจจุบันนี่ก็น่าจะเป็นซาดิโอมาเน่ไหมแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ดำมองว่าเขาชอบนะส่วนเวอร์จิลฟันไดกับอลิซงเบเกอร์นี่ก็เป็นอีก2คนที่ทำผลงานได้ดีภายใต้การทำทีมของคล็อปเนาะอาร์เซนเวนเกอร์ที่ชัดเจนนะนักเตะที่นึกออกก็คือปาติกเวร่ากับเทอรี่อองรีเป็น2คนที่เขาให้โอกาสนะเพราะเวร่านี่ก็สมซานจากเอซิมิลานตอนนั้นไม่ได้เล่นเลยอองรีหนักกว่าจากดาวยิงโมนาโกไปเป็นแบ็กซ้ายให้กับยูเวนตุสจนต้องกลับมาอยู่กับเวนเกอร์แล้วก็ปรับมาเป็นกองหน้าอีกครั้งหนึ่งนะถ้าเป็นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ชัดเจนไรอันกิกส์ปอลสโคพวกนี้แล้วก็แกรี่เนวิลคือเอาง่ายคลาส 92 เนี่ยคู่บุญป๋าเลยนะอีกหนึ่งคนที่คู่บุญแล้วก็คู่กรรมด้วยคือรอยคีนนั่นเองนะอันนี้เท่าที่นึกออกประมาณนี้ก็แล้วกันนะนพวัฒน์ขอเรื่องนักเตะย้ายสลับขั้วไปทีมคู่อริหน่อยครับดีลไหนที่เจ๊เซอร์ไพรส์สุดๆจริงๆมันเยอะมากนะถ้าในยุคเจ๊ที่สมัยก่อนเนี่ยที่ชัดๆเลยคือหลุยส์ฟิโก้กัปตันทีมบาร์เซโลนาย้ายไปเล่นกาลาติกอสกับเรอัลมาดริดอันนั้นก็มีเรื่องราวของเอเย่นที่เขาไปทำข้อเสนอลับๆกับฟลอเรนติโนเปเรสเคยเล่าไปแล้วนะก็ไปหาดูย้อนหลังเอานะโซแคมเบล หมดสัญญากับสเปอร์ย้ายฟรีข้ามไปอยู่อาร์เซนอลซะอย่างนั้นเรื่องเงินตัวเดียวเลยเจ้าตัวเคยพูดว่าเอ้ยผมอยากประสบความสำเร็จแต่ก็จริงนะคือก็ได้แชมป์กับอาร์เซนอลแต่อาร์เซนอลให้ตอนนั้นคือสัปดาห์ละ 100,000 ปอนด์นะเมื่อประมาณโอ้โหเกือบ20 ปีที่แล้วคิดดูดิก็เยอะมากนะแอชลีย์โคนี่ก็จากอาร์เซนอลไปเชลซีโอ้เป็นเรื่องเป็นราวตอนนั้นถูกปรับถูกอะไรกันเยอะแยะไปหมดรอบคุยกับมูรินโญ่ไงแล้วก็ย้ายจากอาร์เซนอลไปอยู่กับเชลซีตอนนั้นนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่สะท้านโลกเหมือนกันนะอลันสมิธอันนี้ก็จากลีดส์มาอยู่กับยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นคู่อริ War of Roses กันโดยตรงนะก็ตอนนั้นแฟนลีดส์ที่โอ้โหเผาพริกเผาเกลือแช่งเลยแบบเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อยากเห็นหน้ากันเลยเอางั้นดีกว่านะอีกหนึ่งดีลที่ชัดเจนมากคาร์ลอสเตเบสโหมันแค่เดินจากโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดไปซิตี้ออฟแมนเชสเตอร์แค่ไม่นานอ่ะเอติฮัดไม่ไกลอ่ะเดินถึงอ่ะพอเหนื่อยอ่ะก็นั่นก็เป็นหนึ่งคนที่ตอนย้ายนี่ก็มีป้าย Welcome to Manchester เป็นสีฟ้านะเป็นรูปเตเบสโอ้ยซิตี้มันก็กวนตีนจริงๆนะก็นี่ก็เท่าที่นึกออกก็จะประมาณนี้นะถ้ามีอีกไงพวกแกก็คอมเมนต์มาช่วยกันบอกได้นะคุณทีเจ๊ดำครับขอ5นักเตะฝรั่งเศสที่เจ๊ดำชื่นชอบหน่อยครับโอ้โห5นักเตะฝรั่งเศสที่เจ๊ชอบอ่ะคือถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ยคนแรกที่นึกขึ้นมาคือเอริกคันโตนาเลยเพราะเป็นคนที่เข้ามาทำให้ยูไนเต็ดยิ่งใหญ่มาจนถึงปัจจุบันจนหมดยุคเซอร์อเล็กอ่ะไม่ใช่ปัจจุบันตอนนี้นะนั่นแหละสง่างามอ่ะปกตั้งแล้วก็เล่นได้อย่างสง่างามเป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่แต่ไม่ช้าต้องใช้คำนี้ไม่ได้เร็วแต่ก็เป็นกองหน้าตัวใหญ่ที่ไม่ช้าแล้วก็ยูไนเต็ดในยุคนั้นอ่ะต้องทำเสื้อมีปกเพื่อเขาเพราะว่าตั้งแต่เขาย้ายไปอยู่กับทีมเนี่ยปี 92 ไล่ไปจนถึงแขวนสตั๊ดไปเนี่ยทุกปียูไนเต็ดเสื้อจะเป็นคอปกตอนนั้นเพราะว่าเขาเอาปกตั้งไงนี่เป็นคนแรกที่จำได้และชอบมากนะในนักเตะฝรั่งเศสนะถัดมาก็จะเป็นซินเนดินซีดาน โอ้นี่ใครไม่ชอบไม่ได้นะใครที่ชอบฟุตบอลชอบดูฟุตบอลชอบเล่นฟุตบอลหมายถึงเตะในสนามนะไม่ได้กดจิ้มจิ้มนะต้องชอบซีดานเพราะเขาสง่างามเล่นแล้วมันเหมือนพลิ้วอ่ะมันธรรมชาติมันดูไม่เคอะเขินมันดูไม่เหมือนเราดูปอป็อกบาเล่นอ่ะนึกออกไหมมันจะพลิ้วตามสถานการณ์และเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายแต่เล่นเท้าขวาได้ดีจนคนเข้าใจว่าถนัดเท้าขวาพวกแกคิดดูดินะสำหรับซีดานนะลูกยิงสวยๆก็ได้ยิงใส่เลเวอร์คูเซ่นโอ้โหวอลเล่เต็มวงมากลูกนั้นนะสุดยอดมากซีดานนะมากันที่เทอรี่อองรีนี่ก็เป็นต้นแบบกองหน้าที่เจ๊ดำชอบเขาแล้วก็เวลาเล่นฟุตบอลเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอยากจะเล่นให้ได้แบบอองรีอะไรเงี้ยคือพลิ้วอ่ะเล่นทางกราบซ้ายพลิ้วตัดเข้าในยิงได้ทักษะดีมีความเร็วครบเครื่องนะอองรีนี่ถือว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากแต่เป็นโค้ชที่ห่วยแตกมากนะอองรีนะปาทริสเอฟรา อันนี้ก็พี่ติ๊กของแฟนๆยูไนเต็ดเจ๊ดำชอบเขาชอบความทุ่มเทชอบความไม่ยอมแพ้ของเอฟราแล้วก็ยกระดับตัวเองจากนักเตะฝรั่งเศสธรรมดา no name no name ขึ้นมาเป็นกัปตันของยูไนเต็ดได้นี่ถือว่าต้องยอมเขานะถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วช่วงหลังหลังจากเลิกเล่นไปก็มาเป็นกูรูแล้วพูดจาได้ดีมากมี inner มีอารมณ์ร่วมนะไปตาม IG เขาได้สนุกดี IG เจ๊ดำตามอยู่สนุกมากเอฟรานะปิดท้ายที่คเลียนเอ็มบัปเป้อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวและอยากได้เป็นการส่วนตัวด้วยโอ้โหเป็นนักเตะที่ตื่นตาตื่นใจมากนะมีส่วนผสมของเทอรี่อองรีกับดาวิดเตรเซเก้อยู่ในคนเดียวกันคือไปกับบอลได้ดียิงประตูก็คมด้วยแล้วก็มีทักษะที่ดีและที่สำคัญคือเป็นเด็กที่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็โฟกัสอยู่กับฟุตบอลรายได้ของเขาจากทีมชาติฝรั่งเศสตั้งแต่สมัยบอลโลกปี 2018 ที่เป็นแชมป์โลกอ่ะเขามอบให้การกุศลทั้งหมดนะน่ารักมากนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบนะอ่ะนี่คือ 5 นักเตะฝรั่งเศสที่เจ๊ดำชอบนะธวัชชัยรุ่งสว่างทำไมชาบีกับอิเนสตาถึงสลับเบอร์กันใส่ในทีมชาติกับบาซ่าครับอ่ะต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะในบาร์เซโลนาชาบีก็ขึ้นมาก่อนเขาก็เลือกสวมหมายเลข6อิเนสตาขึ้นมาทีหลังตอนแรกอิเนสตาขึ้นมาใส่เบอร์ 24 ก่อนจะมีเบอร์ 8 ว่างแล้วก็ขยับมาใส่เบอร์ 8 นั่นคือในบาร์เซโลนาแต่ทีนี้พอสลับมาเล่นในทีมชาติชาบีเลือกใส่เบอร์ 8 เพราะเป็นเบอร์ที่เจ้าตัวชอบก็เลยสลับให้อิเนสตาเนี่ยไปสวมหมายเลข 6 ในทีมชาติสเปนเพราะว่าขึ้นมาก็หลังจากชาบีขึ้นสักพักอิเนสต้าก็ติดทีมชาติด้วยนั่นก็เป็นเหตุผลที่ได้คือเอาง่ายๆสลับเบอร์กันใส่ให้เพื่อนได้สวมหมายเลขที่ตัวเองชอบบ้างแค่นั้นเองให้เพื่อนให้พี่ให้น้องใส่อะไรแบบนี้ก็ถือว่าน่ารักดีแล้วก็เลยกลายเป็นกิมมิคของคู่นี้ไปเลยนะชาบีก็คือ6กับ8 6 กับบาซ่า 8 กับทีมชาติอิเนสต้าก็คือ 8 กับ 6 8 กับบาซ่า 6 กับทีมชาตินั่นเองนะจ๊ะโอนิสกะไลออนอยากฟังภาพจำของเจ๊ดำที่มีต่อแกรี่สปีดผู้ล่วงลับครับโอ้แกรี่สปีดนี่เป็นนักเตะในยุค 90 อย่างแท้จริงนะเจ๊ดำจำแม่นเลยคือเขาได้แชมป์ดิวิชั่น 1 ครั้งสุดท้ายกับลีดส์ยูไนเต็ดตอนนั้นก็ถือว่าเป็นนักเตะที่สวมหมายเลข 11 เล่นปีกซ้ายเล่นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางก็ได้แล้วก็อยู่ในยุคที่ลีดส์เฟื่องฟูมากแล้วก็เป็นทีมชาติเวลส์ซึ่งทีมชาติเวลส์ในยุคก่อนไม่มีโอกาสได้เล่นฟุตบอลเมเจอร์เลยในทีมชาติเพราะว่าโควต้ามันยังน้อยอยู่นะสปีดเป็นนักเตะที่ถ้าเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าให้เทียบนะเจ๊ดำจะมองไปเห็นพวกจอร์แดนเฮนเดอร์สันโรดรีอะไรพวกเนี้ยพวกที่แบบนักเตะที่มีวินัยในเกมสูงมากๆแล้วก็ทำเพื่อทีมตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะเทียบกับเฮนโดจะเหมาะที่สุดแต่ถนัดคนละข้างนะสปีดซ้ายเฮนโดขวาก็เป็นนักเตะที่แข็งแรง คือไม่รู้จุดเด่นที่เจ๊ดำจำได้คือแข็งแรงแล้วก็เล่นได้อย่างมีระเบียบวินัยนะเจ้าตัวโด่งดังกับลีดส์ก่อนจะย้ายไปอยู่กับน่าจะเป็นเอเวอร์ตันก่อนหรือนิวคาสเซิลก่อนเนี่ยไม่แน่ใจนะสองทีมเนี่ยไม่แน่ใจสลับไทม์ไลน์กันหรือเปล่าแล้วก็ไปอยู่กับโบลตันก่อนที่จะก้าวไปเป็นตำนานนักเตะทีมชาติเวลส์แล้วก็กับสโมสรที่เขาอยู่คือเอาง่ายเล่นทีมไหนแฟนบอลก็รักอ่ะนักเตะเพื่อนร่วมทีมก็รักแกเพราะแกเป็นมีความเป็นผู้นำสูงเป็นกัปตันทีมด้วยกับทีมชาติเวลส์ก็เคยไปเป็นถึงผู้จัดการทีมด้วยนะสุดท้ายเนี่ยที่เสียชีวิตเพราะว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็น่าเสียดายแฟนๆฟุตบอลเวลส์นี่ร้องห่มร้องไห้เลยนะรวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมของเขาไม่ว่าจะเป็นพวกแรนกิกส์พวกเอียนรัชในยุคที่มังกรแดงยังไม่เฟื่องฟูเหมือนยุคปัจจุบันนะก็เสียดายแล้วก็เสียใจกับการจากไปของแกรี่สปีดกันทั้งเกาะอังกฤษเลยอลันเชียเรอร์เคยให้สัมภาษณ์บอกว่านี่คือหนึ่งคนที่เขาจะยกย่องนับถือเลยสำหรับแกรี่สปีดนะสมัยที่เขาเล่นด้วยกันที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะประมาณนี้นะเท่าที่จำได้นะตูนวิศวะเล่าความรู้สึกของเจ๊ที่มีต่ออาร์เซนเวนเกอร์ให้ผมฟังหน่อยครับโอ้โหอาร์เซนเวนเกอร์ภาพจำแรกที่มานี่คือเป็นโค้ชที่ใส่แว่นหนาๆแล้วมาจากเจลีกเคยคุมนาโกย่าแกมปรัสเอทมาอะไรเงี้ยเจ๊ดำรู้สึกอะไรวะโค้ชจากเจลีกมันก้าวกระโดดมาคุมทีมอย่างอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกได้เลยเหรอแต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดอย่างไม่คิด เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยพูดแซวเวนเกอร์อุ้ยเขาจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวฟุตบอลอังกฤษมาจากญี่ปุ่นเนี่ยสุดท้ายกลายเป็นคู่แข่งคู่รักคู่แค้นกันยาวนานเลยจนเวนเกอร์เลิกคุมทีม นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งโค้ชที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลอังกฤษไปตลอดกาลนำมาเรื่องของโภชนาการเข้ามาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาซ้อมเท่าไหร่พักเท่าไหร่ระเบียบการฝึกซ้อมวิธีการฝึกซ้อมใหม่ๆเข้ามานั่นทำให้นักเตะอาร์เซนอลกลายเป็นโคตรทีมขึ้นมาแล้วเคยไปไกลถึงเป็น Invincible แชมป์ไร้พ่ายจนปัจจุบันยังไม่มีใครทำได้นะตั้งแต่อาร์เซนอลทำไว้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งโค้ชที่เก่งใช้คำนี้สั้นๆเลยเก่งแล้วก็น่ายกย่องมากถึงแม้เจ๊ดำจะไม่ค่อยชอบเขาในหลายๆโอกาสที่มาแย่งแชมป์กับยูไนเต็ดนะแต่ก็ต้องยอมรับในฝีมือการนำทีมฟุตบอล one touch ออกกันสั้นๆเคาะกันโป้งป้างและเข้าทำอย่างสวยงามนักเตะอย่างอองรีวิเอราปีแรดเบิร์กแคมยุงเบิร์กโทนี่อดัมโซแคมเบลมาตินคีโอนประตูอย่างพวกเยนส์เลมันเดวิดซีแมนพวกนี้คือโดดเด่นขึ้นมาได้เพราะว่าเวนเกอร์เลยอีกหนึ่งคนที่ต้องกราบเวนเกอร์เลยคือนิโคลัสซาเนลกาเวนเกอร์ให้โอกาสเขามากเลยที่อาร์เซนอลนะก็ถือว่าเป็นโค้ชหนึ่งคนที่สนามเอมิเรตสเตเดียมเจ๊ดำมาว่าควรจะติดชื่อเป็นเวนเกอร์สเตเดียมด้วยซ้ำประหยัดเขียมเงินเป็น10ปีเพื่อจะเอาเงินมาสร้างสนามคิดดูแล้วเป็นคนที่ทำทีมอาร์เซนอลบัญชีงบดุลตัวเขียวทุกปีกำไรทุกปีต้องยกย่องอาร์เซนอลมีทุกวันนี้เพราะเวนเกอร์นะแม้ช่วงในท้ายกับอาร์เซนอลจะโดนแฟนๆขับไล่ก็ตามแต่เจ๊ดำมองว่าแฟนๆก็เกินไปต้องให้โอกาสเขาในฐานะที่เขาเป็นโคตรกุนซือโอเคเขาจะอยากลาออกไม่ต่อสัญญาไม่รู้แต่ไม่ควรไปด่าเขาขนาดนั้นในช่วงท้ายอาชีพเขากับอาร์เซนอลนะนี่คือหนึ่งกุนซือที่เจ๊ดำให้ความเคารพมากๆสำหรับอาร์เซนเวนเกอร์นะกาฟิล107กับหนูเซเลอร์ปี้ขอมาเหมือนกันคือขอนักเตะอิตาลี5คนที่เจ๊ดำชื่นชอบครับโอ้คนแรกที่ทำให้รักทีมชาติอิตาลีเลยคือซาวาโตเรสกิลาชีดาวซันโวอิตาเลีย90น่ะ เก่งมากชื่อเล่นชื่อโตโต้คือเขาอาจจะไม่โดดเด่นกับสโมสรกับยูเวนตุสกับอะไรแต่ว่ากับทีมชาติอิตาลีเก่งมากนะแล้วก็ย้ายไปเล่นกับเจลีกด้วย จูบิโลอิวาตะในยุคนั้นนะเจ๊ดำก็ชอบเขามากเลยเป็นหนึ่งคนที่ทำให้เริ่มเชียร์ทีมชาติอิตาลีและในยุคเดียวกันคนที่ 2 คือวอลเตอร์เซงกาผู้รักษาประตูใส่เสื้อสีเงินเงินและใส่สร้อยคอออกมานอกเสื้อประตูแล้วเหนียวมากตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยแล้วเหนียวคือเท่มากชอบมากตอนนั้นก็แอบไปเล่นเป็นผู้รักษาประตูอยู่พักหนึ่งด้วยสมัยเด็กๆจนเปลี่ยนแปลงตอนมาเจอแบบพวกแอนดี้โคพวกโรนโดอาก้าอะไรพวกเนี้ย <laughs> นะเป็นเซงกาที่คนที่ 2 คนที่ 3โรเบโตบาโจ นี่ก็ตั้งแต่อิตาลี 90 ยันมาเป็นที่ USA 94 ก็โอ้โหโดดเด่นสมัยเป็นดาวรุ่ง 90 ใช่ไหม94 นี่แบกทีมแล้วก็พาทีมเข้าชิงก่อนจะยิงจุดโทษข้ามคานนั่นแหละภาพจำคือเทพบุตรเปียทองคำนะสำหรับโรเบโตบาโจเขาหล่อมากนะอีก 2 คนเลือกในรุ่นใกล้ๆกันก็คือคริสเตียนโบโบเวรีกองหน้าเท้าซ้ายที่อย่าให้ได้เอียงเอียงเข้าซ้ายนี่หายแน่นอนใส่สกอร์ทันทีชอบเขาตรงที่เขาแบบเป็นกองหน้าตัวใหญ่แต่ว่าคมและเป็นกองหน้าบ้าอะไรคือย้ายทีมเกือบทุกปีอ่ะจนมาอยู่นานสุดก็อยู่รู้สึกจะเป็นกับอินเตอร์มิลานนี่แหละนะแล้วก็โดดเด่นกับทีมชาติอิตาลีเป็นหนึ่งในผู้ประสบเคราะห์กรรมในฟุตบอลโลก 2002 ด้วยสำหรับคริสเตียนโบโบเวรีนะคนสุดท้ายคือฟาบิโอคันนาวาโรนี่ชอบมากความทุ่มเทของเขาตัวเล็กแต่ใจใหญ่เป็นกัปตันทีมชาติอิตาลีในชุดที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2006 ด้วยแล้วก็เคยคว้าบัลลงดอร์ด้วยอันนี้ยอดเยี่ยมมากสำหรับคันนานะจ๊ะอันนี้คือ 5 คนของอิตาลีนะวันนี้มีทั้งฝรั่งเศสและอิตาลีเลยนะคราวหน้าฉันว่าพวกแกต้องถามทีมชาติโซมาเลียเอธิโอเปียมาแน่ๆเลย ปิดท้ายที่คุณแนทแอลทำไมลีกอิตาลีบางนัดถึงต้องเอาสีแดงมาทาแก้มนะครับเจ๊ครับอ๋อช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหมเป็นองค์กรหนึ่งที่เขาต่อต้านความรุนแรงที่มีต่อเพศหญิงที่มีต่อผู้หญิงอ่ะเขาก็เลยเอาสีแดงมาป้ายสีแดงสีชมพูมาป้ายหน้าป้ายตานักฟุตบอลอิตาลีเพื่อสื่อสารออกไปให้ทั่วโลกเห็นว่าไม่ควรมีการทำร้ายร่างกายผู้หญิงหรือเพศที่อ่อนแอกว่าโดยผู้ชายโดยมากคือจะเป็นสามีเป็นแฟนเป็นอะไรก็ชอบทำร้ายแฟนตัวเองชอบทำร้ายภรรยาตัวเองก็ทำให้นักฟุตบอลป้ายแก้มสีแดงป้ายอะไรเงี้ยเพื่อให้ตระหนักถึงว่าคนเราไม่ควรต้องมีการบาดเจ็บหรือว่าเสียเลือดเสียเนื้อจากคนรักนั่นเองนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้ชื่อองค์กรจำไม่ได้ว่าขออภัยแต่ว่าเนื้อหาประมาณนี้แน่นอนนะเอ้าและนี่คือทั้งหมดของเล่าเท่าที่จำได้ EP 34 ก็อย่าลืมนะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เจ๊ดำด้วยก็พยายามจะไม่หายไปนะทุกวันพุธ 6 โมงเย็นเรามีนัดกันแบบนี้นะจ๊ะทางแฟนเพจเจ๊ดำแล้วก็ YouTube Jdumofficial อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะอ่ะขอให้พวกแกมีความสุขกับเย็นวันพุธแบบนี้นะใกล้จะสิ้นปีแล้วอวยพรผ่านคอนเทนต์นี้ด้วยแล้วอีกหลายคอนเทนต์ด้วยสวัสดีปีใหม่ขอให้พวกแกมีความสุขมากๆปีนี้หนักหนาเหลือเกินผ่านมาได้ถือว่าเยี่ยมมากๆก้าวสู่ปีต่อไปกันอย่างแข็งแรงอย่าประมาทการอย่าตกนะสู้ๆยิ้มเอาไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีเองขอพระเจ้าอวยพรแฟนเพจเจ๊ดำแล้วก็แฟน YouTube Jdumofficial ทุกคนนะจ๊ะขอให้มีความสุขมากๆแข็งแรงแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะเจออีกที่ปีหน้าเลยนะกับเล่าเท่าที่จำได้วันนี้ลาไปก่อนเด้อจ้าเที่ยวปีใหม่อย่างมีสติเน้อไปแล้วสวัสดีจ้า